ครับต้องขออนุญาตนำเรียนนะครับ เยือนชุมชน วิถีคนทำเทียนท่านครับผมขออนุญาตกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีและท่านผู้เกียรติตลอดจนนักท่องเที่ยวที่เคารพทุกท่านเดือนกรกฎาคมผมอยากให้ท่านมาสัมผัสเหมือนที่ผมสัมผัสวันนี้ต้องบอกเลยว่าซาบซึ้งตรึงตรายิ่งนักวันนี้เราจะได้เห็น ต้นเหตุ ต้นทางของการทำเทียนนะครับของการทำขบวนแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีที่นี่ผมมาที่วัดพลแพนนะครับได้เห็นตั้งแต่ต้นเทียนได้เห็นตั้งแต่กดพิมพ์ได้เห็นตั้งแต่น้องๆเด็กๆเยาวชนรวมทั้ง ผมใช้คำว่าสาธุชนคนข้างวัดสาธุชนคนแถววัดพลแพนได้มาตัดนะฮะตัดเป็น ชิ้นเป็นชิ้นนะครับพอตัดเสร็จปั๊บมาติดท่านครับกว่าล้านชิ้นที่ทำทั้งขบวนนะครับท่านคิดว่ากี่หัวใจ กี่นาทีกี่ความตั้งใจที่เราชาวอุบลราชธานีเตรียมไว้สำหรับท่านเห็นไหมครับวันนั้นเมื่อสักครู่พระเดชพระคุณก็ได้นำเห็นว่าการติดทำอย่างไรตั้งแต่การปั้นหุ่นนะครับตั้งแต่เรื่องของขบวนการผลิตวัตถุดิบทั้งหมดล้วนแล้วแต่มาจากธรรมชาติและมาจากแรงศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาและยิ่งได้เห็นหัวจิตหัวใจของคนทุกรุ่นนะครับได้มาร่วมกันทำที่วัดพลแพนกว่าจะออกมาเป็นเทวดาหนึ่งองค์กว่าจะออกมาเป็นต้นเทียนหนึ่งต้นเทียนใช้เวลาหลายเดือนนี่คือการหลอมดวงจิตดวงใจให้เห็นศิลปะวัฒนธรรมศิลป์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอุบลราชธานีไม่ใช่เกิดมาอย่างบังเอิญไม่ครับเกิดจากมาจากความตั้งใจมาจากบรรพชนคนอุบลได้รังสรรค์ให้กับท่านผู้เกียรติได้มาเยือนได้มาชมไม่ใช่แค่วันเปิดก็คือวันที่10 11ไม่ใช่แค่นั้นแต่ก่อนหน้านั้นก็คือ1เดือนท่านมาดูกระบวนการทำตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลอดเดือนมิถุนารวมทั้งในส่วนของต้นเดือนกรกฎาคมได้มาเห็นกระบวนการวิถีคนทำเทียนและนอกจากหลังงานแล้วก็คือตั้งแต่วันที่11จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมเราจะเอาต้นเทียนที่สวยงามไปวางให้ท่านได้ยนได้ชมตลอดทั้งเดือนที่วัดหนองบัวเห็นไหมครับว่าบ้านเราคนบ้านเรามีความเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาเพียงใดสะท้อนถึงความเป็นอุบลราชธานีศรีสิงห์ครับ
อุบลหุ่งเรืองเมืองธรรมดินแดนตำนานฉลาดล้ำภูมิปัญญา นอบน้อมพระสังฆราผู้ทรงอภิญญาสง่าล้ำบารมี ห่มเย็นสลานสุขสีหมู่เฮาน้องพี่มีพระธรรมนำใจราชาธานีเสวานาไหลหอมโฮมใจยึดมั่นกันมาน้อมวัฒนายืนมันนิรันดร